คนที่เกิดในวันอังคารนั้นนะคะ ก็ควรที่จะระวังนะคะในเรื่องของความเป็นคนใจร้อน สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Aranya Channel ในวันนี้นะคะอรัญญานะคะก็มีเรื่องราวดีๆนะคะ เกี่ยวกับต้นไม้มงคล เสริมดวงประจำวันเกิดสำหรับคนที่เกิดในวันอังคารนะคะ มาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ ตามความเชื่อนะคะ ก็มีความเชื่อกันว่าคนที่เกิดในวันอังคารนั้น เป็นคนพูดจาตรงๆ พูดจาไม่เกรงใจใคร ทั้งๆนะคะ เป็นคนจริงใจ จึงมักนะคะไม่ค่อยมีเพื่อนแท้ ไม่ค่อยเอาใจใคร เป็นคนที่ใจร้อน มีจิตใจที่กล้าหาญ กล้าได้กล้าเสีย ใช้เงินเก่ง ชอบงานอิสระที่ไม่ต้องใช้ความประณีต คนที่เกิดในวันอังคารนั้นนะคะ ก็ควรที่จะระวังนะคะในเรื่องของความเป็นคนใจร้อน ควรยับยั้งนะคะในเรื่องของการใช้จ่ายเงิน รู้จักวางแผนเรียงลำดับความสำคัญให้เป็นค่ะ ต้นไม้มงคลนะคะที่ควรปลูกและถูกโฉลก เสริมสิริมงคลให้กับคนที่เกิดในวันอังคารนั้นนะคะ ก็ควรจะเป็นดอกไม้นะคะที่มีสีแดงหรือสีชมพูค่ะ อย่างเช่นนะคะ หนึ่ง ต้นเข็ม ควรเลือกปลูกต้นเข็มนะคะที่มีดอกสีแดงหรือสีชมพู จะช่วยเสริมให้มีความคิดอ่านที่ดี สมองปลอดโปร่ง ทำงานได้คล่องค่ะ สอง กุหลาบ กุหลาบนะคะ ควรที่จะเลือกปลูกดอกกุหลาบสีแดงหรือสีชมพูค่ะ เพราะนะคะจะช่วยเสริมโชคทางด้านการงาน ทำให้สุขกายสบายใจ มีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต เสริมความสง่า ภาคภูมิ และเสริมอำนาจวาสนาให้มีบารมีมากยิ่งขึ้นค่ะ สาม ชบา ควรเลือกปลูกชบานะคะที่มีดอกสีแดงหรือสีชมพู เพราะนะคะจะช่วยเสริมโชคทางด้านการงาน ทำให้มีความเจริญก้าวหน้า ไร้ปัญหาและอุปสรรคค่ะ สี่ โกศล ต้นโกศลนะคะจะช่วยเสริมคุณงามความดี แคล้วคลาดอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขค่ะ ห้า โป๊ยเซียน ควรเลือกปลูกโป๊ยเซียนนะคะที่ออกดอกสีแดงหรือสีชมพู เพราะนะคะจะช่วยเสริมให้มีความโชคดีในชีวิตอยู่เสมอค่ะ และสุดท้ายนะคะ หก อัญชัน การปลูกอัญชันนั้นนะคะ ถือได้ว่าถูกโฉลกกับคนที่เกิดในวันอังคารเป็นอย่างมากค่ะ ปลูกแล้วนะคะจะช่วยเสริมสิริมงคลที่สมบูรณ์พร้อมในทุกด้านค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะคุณผู้ชม กับต้นไม้มงคลเสริมดวงประจำวันเกิดสำหรับคนที่เกิดในวันอังคาร คงจะได้รับความรู้และประโยชน์ดีๆกันนะคะ กดติดตามกันแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆค่ะ คลิปหน้านะคะ อรัญญาจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับเรื่องอะไรนั้น อย่าลืมติดตามกันค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ